เมืองไทยจะเหงาไปไหนเนี่ย ไม่ได้แล้ว เที่ยวไทยชิดในหน่อย แน่นได้อีก เมืองไทยสวยที่สุดแล้ว มีเจ้าเงิน เจ้าทอง ขี่แล้วรวยครับ เท่าไหร่10 บาท 60 ล้านคน รอด เหมาหมด200 300ได้ไหมเรา ทะเล ฟรี รอยยิ้มเหรอ เพียบ แต่ก่อนเขาว่าเรื่องเที่ยวเอาไว้ทีหลัง แต่วันนี้บทว่า เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ ออกไปเที่ยว
เที่ยวในเมืองไทยกัน
ออกไปช่วยชาติ
ในบ้านของเราเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน sine wiphawadee อมละมุนนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ซึ่งตลอดรายการของเราในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว และในช่วงแรกของเรานะคะ จะให้คุณนุ่นนำทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดสงขลา ซึ่งจะเป็นสถานที่ใดบ้างนั้น เชิญตามคุณนุ่นไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนุ่นก็อยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังของนุ่นนะคะ ก็จะเป็นเกาะหนูและก็เกาะแมวนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งค่ะสำหรับอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณมาเที่ยวจังหวัดสงขลาแล้วนะคะ ไม่ได้ไปยังจุดนี้ค่ะถือว่าคุณเนี่ยมาไม่ถึงจังหวัดสงขลาเลยทีเดียวค่ะ ก็คือบริเวณนางเงือกนะคะ หรือรูปปั้นนางเงือกนั่นเองค่ะ ตามนุ่นมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่บริเวณรูปปั้นนางเงือกนะคะ ซึ่งรูปปั้นนางเงือกนะคะ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะคะค่ะมีตำนานนะคะเล่าต่อกันมาว่านางเงือกนี่ค่ะถูกค้นพบโดยชาวประมงคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง เห็นนะคะ นางเงือกนะคะ ใช้หวีทองคำนะคะ หวีผมอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อนางเงือกนะคะหันไปเห็นชาวประมงนะคะ ก็เลยรู้สึกตกใจนะคะแล้วก็ทำหวีทองคำตก แล้วก็ว่ายน้ำหายไปในทะเลนะคะ หลังจากนั้นต้นมานะคะ ชาวประมงก็มานั่งเฝ้า รอนะคะเพื่อที่จะเจอนางเงือกอีกนะคะ แต่ก็ไม่พบอีกเลยค่ะ ค่ะในเวลาต่อมานะคะ เมื่อปี 2509 นะคะ ก็เลยมีการจัดสร้างนะคะ เป็นรูปปั้นนางเงือกนะคะ โดยใช้งบประมาณของเทศบาลนครสงขลานะคะจำนวน 60,000 บาท และบริเวณนางเงือกนี้นะคะ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์นะคะของจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งชาวสงขลานะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าใครที่มาได้ถ่ายรูปกับนางเงือกนะคะบริเวณนี้นะคะ จะได้กลับมาเยี่ยมเยียนจังหวัดสงขลาอีกครั้งค่ะ นอกจากบริเวณหาดสมิหลาของเราแล้วนะคะ เมืองสงขลาของเรานะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะสำหรับจุดไหนที่จะพาไปเที่ยวนั้นติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่บริเวณ สวนสองทะเลนะคะ ซึ่งด้านข้างของนุ่นนะคะจะมองเห็นเป็นประติมากรรมนะคะพญานาคพ่นน้ำนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสวนสองทะเลนี่เองค่ะ ส่วนลำตัวนะคะจะตั้งอยู่บริเวณแหลมสวนอ่อนนะคะ แล้วก็ส่วนหางนี้จะตั้งอยู่บริเวณหาดชลาทัศน์ค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งนะคะ ที่เมื่อเรามาบริเวณสวนสองทะเลแล้วนะคะ ต้องไปเยี่ยมชมก็คือบริเวณอนุสาวรีย์นะคะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ทุกท่านที่มานะคะ ต้องไปสักการะนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ของ อนุสาวรีย์นะคะกรมหลวง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะนะคะของชาวจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะนะคะ ของนักเดินเรือแล้วก็ของชาวประมงต่างๆค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นต้องขอตัวไปเคารพสักการะนะคะ องค์กรมหลวงชุมพรก่อนค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นก็ได้เคารพสักการะนะคะ องค์กรมหลวงชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตามนุ่นไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่บริเวณด้านหน้านะคะสถานีลิฟต์เขาตังกวนนะคะเทศบาลนครสงขลาค่ะนุ่นจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่บริเวณด้านบนนะคะของเขาตังกวนนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานนะคะ ของพระธาตุเจดีย์หลวงนะคะ ประจำจังหวัดสงขลาค่ะ พระธาตุเจดีย์หลวงนะคะ ถูกสร้างขึ้นนะคะ ในสมัยอาณาจักรนะคะนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นศิลปะนะคะ สมัยทวารวดีค่ะ ค่ะ นอกจากกิจกรรมนะคะ ที่ผู้คนเนี่ยสามารถสักการะนะคะ พระธาตุเจดีย์หลวงแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ของจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณเขาตังกวนนะคะ เป็นพื้นที่สูงค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะคะก็สามารถมองเห็นนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ ของตัวเมืองจังหวัดสงขลาได้นะคะ จากยอดเขาตังกวนค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคงจะได้รับความสนุกสนานและเพลิดเพลินนะคะกับการเดินทางในครั้งนี้นะคะไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของหมดแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยสร้างรายได้กับประเทศเป็นลำดับต้นๆ และอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นส่วนประกอบของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นั่นก็คือธุรกิจนำเที่ยว ซึ่งในวันนี้เราได้ส่งคุณนุ่นไปสัมภาษณ์โดยตรงกับเจ้าของธุรกิจนำเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะในขณะนี้นะคะดิฉันนะคะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะสมิหลาสงขลาทัวร์นะคะขอเชิญตามดิฉันเข้าไปด้านในเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนิภาวรรณอินประเสริฐค่ะวันนี้ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับ หุ้นส่วนผู้จัดการนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ สงขลาสมิหลาสงขลาทัวร์นะคะคุณปริญญาวันวิโรจน์นะคะ ค่ะ ขอถามเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ถามเลย ไม่ทราบว่าบริษัทนี้นะคะเริ่มก่อตั้งเมื่อไหร่อะคะ
ครับ15 กันยายนพ.ศ. 2546
ค่ะแล้วก็ใครเป็นผู้เริ่มก่อตั้งคะ
ผมกับภรรยา
ไม่ทราบว่าบริษัทนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็ 6 ปีครับ
6 ปีนะคะลักษณะของงานการบริการของบริษัทนะคะเป็นบริการ
ครับเราก็จะเน้นเรื่องของการจำหน่ายตั๋วบัตรโดยสารเครื่องบินให้กับผู้โดยสารเป็นหลักแค่นั้นเองนะ
ค่ะแล้วก็มีบริการนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
บริการนอกเหนือจากนี้อย่างเช่น เนื่องจากว่าสงขลาเนี่ยเราของเราเป็นไม่ใช่เป็น destination ไม่ใช่เป็นที่หมายสุดท้าย
ค่ะ
จริงๆเป้าหมายแรกเราคิดว่าจะทำทัวร์แต่ดูแล้วมันจะไม่เหมาะ ณช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ
คือท้องถิ่นเราเนี่ยยังไม่เหมาะที่จะทำทัวร์เพราะว่า ลูกค้าจะยึดว่าถ้าทัวร์เนี่ยต้องไปหาดใหญ่
ค่ะแต่ว่าทางบริษัทก็ยังมีบริการอื่นบริการเสริมให้เช่ารถใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้เช่ารถแล้วก็บริการรถรับส่งสนามบิน
ค่ะมีบริการจองห้องพัก
จองห้องพักโรงแรม
ค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าหลักอะคะเป็นกลุ่มนักธุรกิจหรือว่ากลุ่มไหน
ปกติก็จะเป็นนักธุรกิจแล้วก็ พนักงานบริษัทต่างๆที่เป็นแบบพวกเป็นซัพพลายเออร์ของ น้ำมันบริษัทน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็ข้าราชการ
ค่ะแล้วก็จุดเด่นของบริษัทนะคะที่ทำให้ลูกค้าจำบริษัทได้ค่ะ
อันนี้ก็คือจุดเด่นของเราก็คือเราบริการลูกค้า มาดุจดั่งเจ้านายของเรา
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ จะมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอะค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกับบริษัทอย่างไรบ้างคะ
ส่งผลในช่วงของท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ปัญหาไม่ค่อยชัดเจนเนื่องจากว่า ของเราเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวไม่มากนักนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำที่มีความจำเป็นในการเดินทางอยู่แล้วอย่างเช่นข้าราชการซึ่งจะต้องจำเป็นต้องเดินทางไป สู่สัมมาอย่างที่ต่างๆที่เขาจัดนะหรือไม่ก็พนักงานบริษัทต่างๆซึ่งบางคนมีภูมิลำเนาอยู่อย่างกรุงเทพเชียงใหม่อะไรเนี่ยซึ่งต้องบินมาทำงานซึ่งเขามีความจำเป็นที่ต้องเดินทาง ทีนี้ผลกระทบโดยตรงนี้จะไม่ค่อยเยอะนะ
ค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญให้คุณปริญญานะคะช่วยกล่าวเชิญชวนนะคะให้คนไทยเนี่ย หันมาเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยกันค่ะ
ผมคิดว่าก็คือ ถ้าจะมองแล้วก็คือเงินทองไม่รั่วไหลถ้าเราคนไทยช่วยเที่ยวในไทยนะ เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อไปต่างประเทศก็คือเหมือนกับเงินเราไปใส่ ให้กับประเทศอื่นเขาแต่ถ้าเราท่องเที่ยวในไทยเนี่ยก็เหมือนกับเรือล่มในหนองนะฮะก็คือเงินทองก็ไม่ไปไหน
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณปริญญาวันวิโรจน์นะคะหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะสมิหลาสงขลาทัวร์นะคะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ